ท่าน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่9ในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรกเพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลยเพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ข้อความผิด คือที่มีรมคิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตายส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่จะคิดว่าร่างกายไม่ตายถ้าต,ตามปกติจริงๆไม่คิดเลยซะดยซ้าไปท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตายแต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายากมีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จะสรงอาชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหนหรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทําไงจะเป็นคนดีที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายคูมภูมินี่หายากแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกเพื่อการเกิดวันนี้เราจะรับผลกฎข้งกรรมสองประการบังคับคือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณนะใดที่อกุศลกรรมบังคับขณนะนั้นเราจะไม่คิดถึงตามความเป็นจริงไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาขณนะใดที่กุศลท้ายก่อนให้ผลดนใจเวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สูญ ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดงข้อความทุกสองสุคติมิสวรค์พมโลกและนิพานแล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษยสโลกแต่ถึงกรไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไรอย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> จะทราบตอนที่พูดถึงศีลและธรรมวันนี้แล้วก็มาเตือนกันไว้ก่อนขอบรรดาแทนพุทธบริษัทเูาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวนวรจจงพายกันคิดถึงตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องตายการตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใสประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอาบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราประกอบไปด้วยก,กุศลก็ไปสู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาทแานพุทธศาสนิกชนถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตายก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอาบายภูมิจะขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำสินห้าบริการเป็นกระแพงกั้นอบายภูมิไว้โดยจะรักษาสินให้บริสุทธิ์ผล่องตลอดการตลอดสมัยอันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าคนเตือนดิจะนึกถึงเรื่องนี้วันกี่ครั้งก็ไม่ทราบตอนนี้ก็มาพูดกันไปถึงพุทธานุสติคมฐาน แต่ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้านี่มีมากมายนักก็เป็นว่าการเจริญสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการทรงไว้เส่งสติและสัมปชจรญะ คือสติด้วยการนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัวนึกไปว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่วรู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถูกถ้ากณะนาใดเราลืมความดีของพระพุทธเจา้าลืมน,นึกถึงพระพุทธเจ้าวไว้เป็นอารมณ์โดยการยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าถ้าลืมไป นี่สแสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตายแล้วอาจจะไปอาบายภูมก็ได้แต่ว่าขั้นหนใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจา้าภาวนาถึงท่านก็ดีนึกถึงความดีเขาสมเด็จพระสัมมาทัพุทธเจ้าก็ดีนึกยอมรับนับถือเคารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณแจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้นนั้นนอกจากนั้นในการภาวนาบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มีอนาปานุสติกามฐานขึ้นลมหา,ายใ,หใจเข้าออกควบคู่กันไป <c oughs> แต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆ เรียกว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงจะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดการตลอดสมัยนั้นไม่ได้เป็นเพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งใดที่จำจะต้องคิดเพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิดสิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัวให้ปลอดภัยเราก็คิด ในเมื่อจิตหยุดคิดเย่างธุรกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่อย่างนี้ถือว่ามีอารมณ์ดีถึงที่สุดแล้วด้วยการภาวนาด้วกกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเช่นภาวนาวาพุทธโธหรือสัมมาระหังหรืออะไรก็ได้ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช่ไม่ได้ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันเท่านั้นในบริการหนึ่งก่อนภาวนาแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไงหรือว่าการพิจนารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คำภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี่ถูกหรือผิดถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเสียใหม่ภาวนาให้ถูกด้วยการกำหนดรู้มหาไม่ใ,ใจเขาออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรนคำว่านิวรนความจริงไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงนิวรนและบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย แต่ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกันคำว่านิวอนีในพระไตรปิฎกท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดีข้าว่าทานอภัยนี่ทาแบบนักทำโทตามหลักสูตรของนักทำโท่านบอกว่าคุณชาติกั้นความดีแต่ในพระไตรปิฎกท่านกล่าวว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลัง ใน,นความหมายว่านิวรณ์ห้าบริการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดีในขณะที่พิจารณาหรือน,นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึกกเข้าใ,ในใจของเราอย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้วกิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ การมณความใจเขาเราชั่วไปเกลือกลั่วกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทําให้เราลงอบาย,ยภูมิกิเลสหรือว่านิวนรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศที่เรียกกันว่าฉากาาฉันทะโดยการที่สองความโกรธความเจ็บบาดท,ที่มีการจองล้างจองผลาญสิ่งกันและกันโดยการที่สามคือความง่วง รายการนี่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปควบคุมกำลังจิตกำลังใจไม่อยู่ภาวนาไม่ถูกหรือลืมภาวนาไปเลยข้อที่ห้าราการสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนาี้บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวนาก็ดี ในเวลาที่พิจารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปเสียแล้วถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหมก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมดเพราะขณะที่เราไม่พลาดมีอยู่เพราะการเริ่มต้นเราจิตเข้าไปรับรู้ลมหมยใจเขาออกแล้วเราภาวนาควบคู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบคู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไรใจเขาเราเต็มไปได้วยมาหากุศลสามารถจะนำตนไปสู่สุคติได้แบบสบายๆแต่ในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลใหใยใจเขาออกก็ดีพิจรารณาก็ดีนานๆไปสักนาทีสองนาทีสามนาทีน,าทนี่ฝึกใหม่ๆนะ อิจอาจจะพลาดคิดเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าตำหนิตนว่าเรวเกินไปเพราะว่ากำลังใจเขาเรนนี่เขาเหล่านี้คบกับการพุ่งซ่านมานานนับอสงไขยกับอยู่อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริงๆนั่นะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต่อสายสติคือความระลึกนึก,กไว้สัมปััญญาการรู้ตัว เรืออารมณ์เผลอนี่เร,เราเราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้วเธอคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่เอาจิตเข้าไปจับลมให้ใจเขาออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ก็เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาวความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตที่มันฟุ้งซ่านผ่อนเองอย่างนี้ถือว่าชนะแต่หากว่าจิตใจขมันดาแทนพุทธบริษัทในขณะที่ภาวนายอยู่หรือพิจรารณาอยู่เกิดชนะอิวอนขึ้นมาจะมีอะไรเป็นผลก็ตอบว่ากําลังจิตขบันดาแทนพุทธศาสตร์พระนิกชนจะมีความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าจะถามว่าการชนะดีวอนต้องชนะทั้งวันใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้นคือเป็นการยับยั้งมานิวอนเข้ามาโกนใจถ้าเราจะทําลายกันจริงๆเฉพาะนิวอนนี้การทรงฌานโลกีก็ดีหรือว่าเป็นมรรดาบันและสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้เด็กขาดได้ได้แต่เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้นนิวรณ์สองข้อแรกคือการมฉันทะความพอใจในเพศตรงกันข้ามหรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลานความโกรธความคับแค้น ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆตอนเมื่อเราเป็นพระอนาคามีสำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอ,อรัตผลถ้ากำลังใจเราไ่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ยับยั้งโชคคราวจะนี้ใช้ได้อย่าถ้าจะถามว่าการงติวันยับยั้งโชคคราวจะมีผลเป็นไปนการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทำกำลังใจของบรรดาแทนพุทธบริษัทให้มีความสุขขึ้นมากอารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์ชั่วในการที่จะทำลายสินห้าก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอากันอย่างง,ง่ายๆชิงความโกรธความโกรธเราเคยฉุนเฉียวถ้าชนะนิวรณ์ครั้งละสองสนาทีในการเจริญภาวนาสมมติว่าเจริญภาวนาจริงๆ ครึ่งชั่วโมงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่การใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นไม่ใช่ชนะทั้งครึ่งชั่วโมงมันชนะจริงๆแค่สองสามนาทีเพียงเท่านี้ทำไปจริงๆสักประมาณหนึ่งเดือนคือวันหนึ่งทำครั้งหนึ่งจะเป็นเวลาเช้ามืดหรือเวลาหกข้มก่อนหลับก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ชนะจริงๆคือรู้ลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะรู้คำภาวนาโดยเฉพาะหรือรู้การพิจรารณาการนึกถึงโดยเฉพาะโดยนิวรณ์ทั้งห้าระการไม่เข้ารบกวนใจหลังจากนั้นจิตเขาฟุ้งซ่านเกินไปก็ตามใจมันแล้วก็เลิก ถ้าพุ่งสั้นมากเกินไปจริงๆเราเลิกบังคับไม่อยู่เท่านี้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกของค์สมเด็จพระบรมครูเักประมาณหนึ่งเดือนคือชน,นะวรเล็กวรน้อยมาสะสมอยู่ในใจหนึ่งเดือนผ่านไปกำลังโกรธที่มีความฉุนเฉียวที่เคยมีมาแล้วมันจะลดตัวลงโกรธเหมืกันแต่ความโกรธจะเบาลง สมัยก่อนยังไม่ภา,ภาวนาและพิจารณาแล้วโกรธแล้วขังความโกรธไว้นานจองล้างจองผลายกันนานหลายวันถ้าพาวนาทําแบบนี้สัปราการหนึ่งเดือนไม่ขาดโกรธมีแต่เบากว่า,วาเดิมแล้วก็หายเร็วกว่าเดิมนี่สนแสดงว่าจิตใจของเราเริ่มเริ่มเยือกเย็นขึ้นในเมื่อจิตใจเริ่มเยือกเย็นขึ้นความมีเหตุมีผลก็มากขึ้น ถ้าตัดกรรมฉันทะคือยับยั้งได้ไม่รุ่มร่ามภายนอกบ้านพอใจจะพาะอารมการมฉันทะในบ้านคือความรักระหว่างคู่ตัวผัวเมียแค่นี้เราจะมีความสุขมากแล้วรายการในสองไม่เป็นคนโมโหโทโสร้ายมีจิตใจเยื้อเกินเราก็จะมีเพื่อนที่รักมากขึ้นเราก็จะมีความสุข โดยการที่สามเราเวลาทําความดีไม่ง่วงสติสัมปชัญญะก็สมุ์ขึ้นโดยการที่สี่ถ้าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเกินไปการคิดจะทําอะไรจะประกอบกิจการงาน,นงต่างๆอารมณ์ก็อย่าส่งตัวสมองก็ปลอดโปรง่งโดยการที่ห้าถ้าไม่สงไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพบกับความดีพิเศษในกรณีที่จะพูดต่อไป รวมความเมื่อกําลังใจของเราลดเหตุห้าบริการลงไปได้ถึงแม้วาตัดไม่ได้แต่กําลังของเหตุห้าบริการคณิวรนท่าบริการนี้มีกําลังอ่อนไปเราก็จะมีความสุข,ขนมากถ้าเรามามองกันทังศีลการละเมิดศีลจะละเมิดยากมากขึ้นจะทรงศีลได้ดีขึ้นเพราะสติสมัมปชัญญะด้วยความเยือกเย็นของจิต น่อารมณ์ที่จะคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีเพราะความไม่ประมาทที่คิดถึงความตายจะมีมาในวันนี้ก็ดีจะมีอารมณ์ทีขึ้นความสุขจะเกิดมากขึ้นนอกจากความสุขจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยช่วยให้โลกมีความสุขมากขึ้นความดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นเพราะการไม่เจ้าโชว ด้วยการที่ไม่โหดร้ายหาเรื่องก่อการมิวาดนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์สามารถก่อให้เกิดทิ่ยิจักุยานได้ความจริงหลักสูตรเขงวิชาสามก็อยู่ที่พุทธานุสตินี่แหละถ้าจะบอกว่าต้องสิงก่อนน่นก่อนนี้ การดูพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นกสินในการดูพระพุทธรูปการนึกถึงพระพุทธรูปก็เป็นกสินขณะใดที่เราคิดว่าท่านเป็นพระพุทธรูปนี่เป็นุทธานุสติถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตกะกสินด้วยพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสินด้วยหากว่าพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีละกสินด้วยอย่างนี้เป็นต้น กลความเราก็ปฏิบัติทั้งอนนาปานุสติด้วยพุทธานุสติด้วยกระสินด้วยไปในตัวเสร็จก็เวลาเล้ยสิบนาทีมีตัวอย่างที่จะคุยบรรดาเ่็นพุทธบริษัตรับทราบสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างเมื่อปีพศสอง2ปีนั้นมีคุณยายท่านหนึ่ง คุณโยมผู้เท่าถ้าอายุท่านก็มากแล้วเียถึงเจสปีท่านอยู่บ้านท่านจริญพุทธานุสติอยู่เสมอครือว่าใครๆก็สอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าโดยการภาวนาว่าพุทโธบ้างมองรนูพระพุทธรูปเพร่อเป็นมิมีเครื่อหมายจับอรมให้ทรงตัวบ้าง ทำอย่างนี้เป็นปกติมาใดปีนั้นท่านไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านมีรูปสิทธ์ทุกหามากท่านสอนกรรมฐา,านมีคณะของท่านมากมายมีชื่อเสียงมากก็ไปขออาศัยศึกษาอยู่ในสำนักนั้นสามเดือนความจริงท่านตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิตคิดว่าชีวิตเบื้องปลายแล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว ที่พึ่งของเราจริงๆก็คืออารมณ์ที่เป็นมหากุศลเมื่อเข้าไปอยู่ในสำนักแล้วก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์ให้ใช้กรรมาฐานอีกแบบหนึ่งความจริงกรรมาฐานนี้จะเป็นแบบไหนภาวนาแบบไหนก็ตามจิตมุ่งหมายจริงๆก็คือหนึ่งต้องการให้มีสินบริสุทธิ์สองมีลมใจไปสมาธิ สามีปัญญาแก่กล้าสามารถรู้เท่าทาันกิเลสและตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตปรหารได้ความจริงความต้องการของพระเจ้ามีเท่านี้นี่ขอบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทการปฏิบัติกรรมฐานจงอย่าถือว่าที่ไหนผิดแล้วจงอย่าถือว่าที่ไหนถูกแต่แห่งเดียวถ้าทําจิตให้ทรงศีลบริสุทธิ์ได้ ทรงสมาธิได้มีปัญญาสาม,มารถล้างกิเลสได้ที่นั่นถูกทั้งหมดสำหรับวิธีปฏิบัติจริงๆมีตั้งหลายพันแบบไม่ใช่แบบเดียวในเมื่อคุณโยมเจริญพุทธานุสติอยู่เป็นปกติไปเจออาจารย์สอนผิดไปจากที่เคยปฏิบัติมาใจก็อดที่จะคิดถึงอารมณ์เก่าไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ของเก่าใช้ไม่ได้ต้องใช้ของใหม่ที่สอนไม่งั้นจะไม่มีผลคุณโยมก็ไม่คิดอยากจะนึกถึงของเดิมแต่ยิ่งไม่ทึกนึกไม่นึกถึงเพื่อเพใดภาวนาและพิจารณาตามที่อาจารย์สอนคําว่าพุโทโธไม่มีในใจแต่ภาพพระพุทธรูปปรากฏแทนที่จะนึกแต่พุโทโธอย่างเดียวไม่นึกละนึกตามที่อาจารย์สอน ภาพพระพุทธรูปลอยเด่งขึ้นข้างหน้าตอนชาวอาจารย์สอบอารมณ์ก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าเมื่อคืนเห็นภาพพระพุทธรูปอาจารย์ก็บอกว่าโยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วภาพประเภทนี้เป็นกิเลสต้องทิ้งไปจงอย่าถือเอาโยก็พยายามไม่ถือเอาทำใจเป็นสมาธิให้เข้มข้นตามที่อาจารย์สอน ในเมื่อความเข้มข้นของจิตมีมากขึ้นเพียงใดภาพพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากเพียงนั้นในที่สุดภาพของพระพุทธรูปก็มีกระขาเป็นประกายเป็นแก้วเป็นแก้วประกายพึกแพรวพราวนยิยบเด่นจับหูจับตาครั้งนี้เอาหนักหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นจะนอนซ้ายนอนขวาหันหน้าหันหลังเห็นหมดเห็นตลอดวัน เป็นนั้นว่าจิตของคุณยายทรงฌานขั้นสูงในพุทธานุสติกรมทานอย่างนี้เป็นฌานท่านพุทธบริษัทไปรายงานอาจารย์ที่รายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโยมไม่ไหวนิยมกิเลสเล่นหนักแล้วคุณโยก็เกิดความไม่สบายใจต่อไปก็ไปรายงานอาจารย์ละเอาในเมื่อพระพุทธรูปจะมาก็เอาพระพุทธรูปเถอะ ในเมื่อถ้าอาจารย์ถามว่ามาคืนภาวนาว่าอย่างไงแต่คําภาวนาใช้ตามแบบฉบับของอาจารย์ในกําลังใจก็ยินดีในผู้ภาพพระพุทธรูปก็ชื่นใจมากยิ่งนานวันจิตยิ่งสดใสพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นยิ้มแย้มแจ่มจใสคล้ายๆกับมีชีวิตชีวามองเห็นหน้าทีไรก็เห็นพระพุทธรูปยิ้มทุกที ในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทออกนรรษาแล้วคุณยายก็อยู่ไม่ได้เพราะขวางกับสำนักนั้นความจริงกิจกรรมไม่ได้ขวางได้กำลังใจเห็นภาพพระพุทธรูปท่านบอกว่าพระพุทธร,รูปเป็นกิเลสคุณยายก็ตกกลับบ้านเมื่อกลับบ้านแล้วพระที่บ้านของท่านก็มาพนันม,มหาตมามหาเรือธรมาเองก็ไม่ทราบ ว่าคุณยายเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นการเครื่องทางสนักถือว่าเป็นกิเลสท่านถามว่าการเห็นภาพพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นยังไงครับบอกก็ต้องบอกตามความเป็นจริงว่าคุณโยมนี่เป็นฌานในพุทธานุตินุสติกรรมฐา,านแล้วและคุณโยมไม่ใช่เข้าถึงฌานเฉยๆเป็นผู้สรงฌานชิ้นด้วยในฌานนี้ก็เป็นฌานที่สูงมาก สามารถนึกขึ้นมาเพระจาใพระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนก็ตามใหญ่หรือเล็กสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเป็นไปตามนั้นหมดก็เลยบอกว่าถ้าคุณโยมกล้าทำถ้าใครก็พูดถึงใครลองนึกในใจว่าขอภาพพระพุทธรูปจงหายไปขอภาพเขาบอกคนนั้นจะบอกคนนั่นยมปรากฏแทน คุณโยมก็ทําอย่างนั้นในที่สุดใครพูดเึืงใครที่ไหนโยมก็ถามว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เป็นการถูกกลวงความว่าคุณโยมต้องการเห็นที่วันดเห็นนรกสวรรค์โยมก็เห็นหมดต้องการเห็นคนที่จากไปอยู่ไกลไกลเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างคุณโยมเห็นถูกในเมื่อเข้ามาหาคุณโยมถามก็ตอบตรงตามความที่รู้สึกที่เห็นไว้ นี่แหละบรรดาเต็มพุทธบริษัททั้งหลายการเจริญพุทธานุสติกาฐานในที่สุดคุณโยมนั้นก็เห็นชัดว่านรกเป็นยังไงเปรตอสุรกายแดนสติฉันเป็นยังไงสำนักปญาโยมเป็นยังไงสวรค์พมโลกเป็นยังไงทั้งหมดเวลาคนตายปุ๊บลงไปโยมก็ติดตามคิดว่าคนนี้ไปไหนภาพนั้นปรากฏชัดทันที ถ้าคนนั้นไปนสูแ่แดนนบายภูมิก็แยาถามเขาว่าเพราะบาปอะไรหรือไปสวรรค์เพราะบุญอะไรแล้วก็ถามคนที่อยู่ที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ตอบตรงตามความเป็นจริงนี่แหละบรรดาแต่พุทธบริษัทชายและหญิงการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานถ้าทําให้ถูกสักอย่างเดียวไม่ใช่แต่เป็นสุขาวิวัตสโกเป็นวิชาสามก็ได้เป็นปัญญายก็ได้ มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายสามสิบนาทีพอดีสำหรับตอนที่เก้านี้ก็ขอลาก,ก่อนเพราะว่าหมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระจินนวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนาสุขภพระและปฏิภนานหากทุกท่านเพิพ่ประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาทุกประการสวัสดี